สามชั้นก็น่าจะอยู่ในกรุงเทพ ยี่สิบสี่ เค วี เหตุการณ์นี้เกิดในกรุงเทพมหานครนะครับ ยี่สิบสี่ เค วี ครับ อยู่ติดกำแพงบ้านเราอะนะ เนี่ย อืม ติดเลยครับ รอดไหมล่ะคิดว่า ช็อตนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ดูแล้วหมดสภาพ จริงๆในในวิดีโอผมก็ไม่ได้บอกรอดไม่รอดนะ แต่ผมประเมินเอาเองนะว่าไม่น่ารอดแล้ว นะอ่ะข้างล่างนี่เป็นพวกแรงต่ำกับพวกสายสื่อสารนะ มันก็จะอยู่ด้านชั้นล่างสุดที่เราเห็นพันๆอยู่ข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเราเลื่อนมาดูใกล้ๆกันเลยอ่าเนี่ยครับ ถ้าสายเส้นนี้ ยี่สิบสี่ เค วี ควรห่างจากตั้งนั่งร้านมาปุ๊บควรห่างจากสายไฟกี่เมตรถึงจะปลอดภัยถึงจะอยู่ในมาตรฐาน เราก็กลับไปดูตารางปุ๊บ ยี่สิบสี่ เค วี ต้องห่างเท่าไหร่เนี่ย สามเมตรนะครับ เนี่ย สามเมตรนะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ เค วี คือ สาม เมตร งั้น สาม เมตรเนี่ย มันถ้าเรากลับมาดูวิดีโอ มันได้ไหมล่ะ ถึงไหม ไม่ถึงหรอก มันประมาณศอกเดียวเห็นไหม ในวิดีโอประมาณหนึ่งศอก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าอันตรายนะครับนะ ถ้าเคสนี้เกิดขึ้นกับบ้านเรา เราเกิดแต่ไปจ้างช่างทาสีมาปุ๊บ มาทาผนังอาคาร มาซ่อมผนังอาคารอะไรพวกนี้นะ เกิดเขาตั้งนั่งร้านไปแล้วมันชิดมาก